ครับ นี่ครับวันนี้ครับวันจันทร์ ที่ 2 กันยายน พุทธศักราช 2556 นะครับขณะนี้เวลา 16:50 น.นะครับ วันนี้ครับผมจะมาสอนครับ การใช้ STUPIT BOX ครับ ครับ ผมครับนายวีระศักดิ์ สระทองพิมพ์คนเดิมครับนี่ก็คือลูกศิษย์ผมคนที่3นะครับที่ผมจะมาสอนวันนี้นำตัวเลยครับ
ครับผม ครับ ผมชื่อนายวัฒนานามสกุลกสิกิจพงษ์พันธ์นะฮะรหัสนิสิตครับ 5520102414นะครับผมอยู่คณะเกษตรครับภาควิชาเกษตรกรรมวิธานครับ
ครับโอเคครับแป๊บนึงครับผมจะขอจับเวลาครับแป๊บนึงครับ
นี่เราเข้าสู่โหมดจับเวลาเลยนะฮะผม
เปิดเครื่องครับ
อ่ะเราเปิดเครื่องเลยนะฮะ
เปิดเครื่องกดค้างไว้เลยครับกดค้างไว้เลย กดค้างไว้
ไม่ติดฮะ
โอเค
มาแล้วฮะตอนนี้มาแล้วครับ
เราเริ่มจับเวลานะครับ
ครับผมเวลากี่นาทีฮะให้เวลากี่นาทีฮะ
ไม่รู้ครับอยู่ที่ความเร็วความช้าของเครื่องครับว่าเราจะใช้ประสิทธิภาพเท่าไหร่
ได้ข่าวอินเทอร์เน็ตก็มีส่วนด้วยนะฮะผมวันนี้ฮะ
เน็ต ในมหาลัยเราก็รู้กันอยู่นะครับว่า
ว่า
กากเกรียนขนาดไหน
ดีทุกอย่างฮะยกเว้นอินเทอร์เน็ตนะฮะมอเราฮะ
นะครับ
ก็ตอนนี้เราเริ่มเปิดเครื่องครับตอนนี้เป็นเวอร์ชัน 4.2.2 นะฮะผมของไปโป้ฮะปีโป้ฮะ
โอเคครับ
ครับผม ก็รอแป๊บหนึ่งนะฮะ
รอแป๊บนึงนะครับผม
ก็อย่างที่เห็นนะ iPhone 30 วินะฮะเครื่องยังไม่เปิดเลยฮะแสดงคุณภาพดีจริงๆเลยนะฮะผมน่าใช้มากนะ
ครับผม เครื่องเปิดแล้วครับอย่างแรกเราปลดล็อกก่อนครับปลดล็อกก่อน
เอาปลดล็อก ยังไงฮะ
เลื่อนลงมาครับเลื่อนลงมา โอเคครับ
ไหนวะ
ยังไงต่อครับนี่ครับ
เสร็จแล้ว
ตรงนี้ครับตรงนี้ครับตรงนี้ตรงนี้เลย
เราก็จะเริ่มเข้าเมนูกันเลยนะครับวันนี้
ปึ๊บเข้าเมนูเอาเราเลื่อนไปที่ setting ครับเราเลื่อนเอาใช้นี่ครับใช้ตัวคีย์บอร์ดครับ เลื่อนไปทางขวาครับ ลงมาเยอะครับ setting อยู่อีกแท็บหนึ่งครับ ไปเรื่อยไปเรื่อยครับ ครับ setting ครับ setting เห็นไหม
นี่ฮะ เจอแล้ว
enter ครับ ตอนนี้เน็ตเควินต่อหรือยังครับ
ก็ยังเลยฮะ ลองเข้าไปดูนะฮะวันนี้ เอาไหนดีเอ่ย
โอเค forget ครับ forget ต่อครับต่อ
วัตถุเทถาทองฮะ
ต่อที่คิวนะครับ โอเควิน คนนี้ครับ
มาแล้วครับ เอาไงดีครับ
ครับติดยังครับเนี่ยเน็ตติดยังครับ เราลอง เน็ตติดยังครับลองเข้านี่ครับเว็บเบราว์เซอร์ครับ เราดูว่าเน็ตเข้ายัง ลองเข้าเว็บเบราว์เซอร์ครับไปที่แท็บซ้ายครับ เว็บเบราว์เซอร์ครับเห็นไหมครับเบราว์เซอร์
เบราว์เซอร์ครับ
ครับ
ก็ต้อง
เน็ตหออาจจะ เน็ตมหาลัย รู้กันอยู่นะครับ ความเร็วเหนือเสียงนะครับ
ก็
แม่
ต้องทำใจนะฮะผมก็ในเมื่อเลือกที่จะมาอยู่เส้นทางนี้แล้วนะฮะ
ครับ
ก็รอแป๊บหนึ่งฮะก็สังเกตได้นะว่าตัวเน็ตนี้ไม่วิ่งเลยนะฮะผมก็อ่ะมาแล้ว
นี่ครับ เราให้ล็อกอินรหัสนิสิตครับพรตนะครับ ลองครับ
อ่ะ
ครับ
สักครู่นะฮะ
กรอกรหัสนิสิตกับเพิ่มของเราไปนะครับ นี่ ฝึกความฉลาดของเด็กนะครับให้เด็กบวกเลขเลขกระจอกกระจอกนะครับแม่
โอ้โห
จริงๆเลยครับ
กระจอกนะฮะผมแต่ได้ข่าวว่าผิดไปหลายทีนะฮะ
โอเคครับ เราจะกรอก password เพื่อจะล็อกอินสู่เน็ต KUWIN KBS นะครับเลือกบางเขนครับบางเขนเป็นกำแพงแสนครับ กดเลื่อนก็ได้เลือกเลยครับเลือก
ขออนุญาตนะฮะผมไม่
บางทีก็ใช้ ทัดมั้งครับ
เรา เราต้องฝึกนะฮะ
10 บวก 4 9ครับ ใส่เลยครับ
ขอเป็นเท่าไหร่ดีฮะ
59ครับ59
โอ้โหหาเกือบไม่เจอแล้วฮะผม นี่ก็ต้องเป็น
ไม่ครับไม่ต้องจดจำ password ครับโอเค
รอแป๊บหนึ่งนะฮะ
สักครู่นะฮะเน็ต แรงครับเน็ตเร็วมาก
ก็ไม่ทราบว่าเมื่อกี้มันเข้ายังนะฮะ แก่ตรงนี้เขียนว่า loading อยู่นะฮะผม
ครับลอง ครับ
คงต้องลองจริงนะ
เน็ตช้ามากนะครับตอนนี้ นิดนึงนะครับ แม่
แน่
อ้าว อะไรครับไม่สามารถเชื่อมต่อแล้วมีปัญหาครับเชื่อมต่อมีปัญหาครับยังไงครับเนี่ย แม่ นิดนึงครับเน็ตมีปัญหานิดนึงนะครับ
เพื่ออะไรฮะตอนนี้
ลองดูครับ เราลอง ไม่เข้าใจนะครับเนี่ย เน็ตหอมีปัญหาหรือเปล่าครับ
ก็ผมใช้ทีไรก็จะมีปัญหาอย่างนี้ตลอดเลยนะฮะผมรู้สึกว่าเน็ตจะใช้ไม่ได้จริงๆครับตอนนี้
ครับผม เรื่องเน็ตมีปัญหาเลยครับไม่เป็นไรครับ เราเว็บเบราว์เซอร์นี่เราก็สามารถกรอกจะเข้าเว็บอะไรก็ได้ครับ Google YouTube เลยก็ได้ครับต่อไปครับไม่เป็นไรครับเน็ตต่อไม่เป็นไรไม่ได้ไม่เป็นไรครับออกนะครับ
ออกเลยนะฮะ
ครับ เข้าไปครับเซน
ก็ เสียใจนะฮะผมวันนี้เน็ตใช้ไม่ได้ฮะ
ลอง Facebook นะครับ
เอาวันนี้เราเข้า Facebook อ่ะเข้ามาดูเลยดีกว่าว่า
เน็ตต่อไม่ได้ครับ นี่ครับ Facebook ก็คือนี่ครับ ก็กรอกอีเมลครับกรอกอีเมล password ปกตินะครับกรอกอีเมล password แล้วก็ login ครับ
ครับผม
นี่ครับ
ผมต้องกรอกไหมฮะเนี่ย
ลองกรอกเน็ตใช้ไม่ได้ไม่เป็นไรครับลองกรอกไปเฉยๆครับเน็ตใช้ไม่ได้ไม่เป็นไร
เดี๋ยว อ๋อมันก็จะเข้าไม่ได้อยู่ดีฮะ
ไม่เป็นไรครับ เราก็รู้ว่าเน็ตหอเป็นอย่างนี้อยู่แล้วครับเราก็ต้องทำใจครับ
ก็ไม่ค่อยเข้าใจนะ
พิมพ์ครับ
ลบฮะ
นะครับ อาจจะช้านิดนึงครับเพราะว่าเน็ตมันไม่ได้จริงครับเราก็ทำช้าไป ตอนนี้ เราใช้เวลาไป ตอนนี้
ก็เวลาเราใส่ password เสร็จอย่างเงี้ยฮะผม
กดแล้ว
เราใช้เวลาไป5 นาทีครับยังไม่อะไรเลยครับ
ก็ที่จริงเวลาเรากรอกปุ๊บ ID password เสร็จแล้วเนี่ยปุ๊บเราก็ login
ล็อกอินได้เลยครับผมจริงล็อกอินได้เลยเนี่ย
นะฮะ
แต่ที่ล็อกอินไม่ได้เพราะว่าเน็ตมันยังเน็ตมันต่อไม่ได้ครับตอนนี้
โอเคแล้วตอนฝึกซ้อมเราก็ซ้อมเป็นอย่างดีนะครับผมแต่ว่าพอใช้จริงแล้วเน็ตใช้ไม่ได้อันนี้
เป็นอย่างนี้ครับผมไม่เข้าใจเหมือนกัน
ก็ไม่เข้าใจนะมันก็ไม่รู้จะหาเน็ตจากไหนนะครับผม
ครับ Facebook ก็สามารถ พิมพ์แชทส่งข้อความ เมนอะไรคอมเมนต์ได้ตลอดครับไม่เป็นไรครับ
โอเคงั้น
ออกครับออกครับ
ผมออกเลยนะครับผม
ครับครับไปที่ Kingsoft Office ครับ
เรามาดู Kingsoft Office นะฮะ เข้าไปเลย
Kingsoft Office ก็เป็นโปรแกรมนะครับที่สามารถใช้ได้เหมือน Microsoft Office ของคอมพิวเตอร์นะครับ นี่ข้างบนครับที่เป็นเครื่องหมายบวกครับเครื่องหมายบวกข้างบน จิ้มเลยครับโอเค New Document ครับ
New Document ครับ เล่นอะไรดีครับวันนี้
เราจะลองให้ พิมพ์ PowerPoint ครับเข้า PowerPoint เห็นครับจะมีโปรแกรมเหมือน Microsoft Office ปกติครับ
รอแป๊บนึงนะครับ
เราเป็นนึงครับ
เมื่อเราเข้า PowerPoint
นี่ครับก็จะได้อย่างนี้ครับหน้าตาเป็นอย่างนี้เหมือน PowerPoint นะครับ
double click tab นะฮะตรงนี้ฮะ
นี่ครับ ให้คุณลองพิมพ์คำว่ารักนะครับ
รักนะครับนะฮะเดี๋ยว
เป็นภาษานะครับ
ขอเปลี่ยนภาษานะฮะ
ใบไม้อยู่นี่ข้างล่างครับใบไม้อยู่ข้างล่างครับ
โห
ใบไม้อยู่ข้างล่างครับเห็นไหมครับใบไม้
หายากสุดๆ
นี่ครับเราก็ได้อย่างนี้ครับ ก็เหมือน PowerPoint ทั่วไปครับออกครับออกมาครับออกข้างบนครับกาบาข้างบนเห็นไหมครับ
อ๋อ
don't save ครับเราไม่ save
โอเคครับ
ครับ
แล้วก็ จบไปได้ครับอีกหนึ่ง
ออกครับ ลองเข้าไลน์ครับไลน์
ไลน์ครับไลน์วันนี้ไลน์มาเลยฮะ
เราให้ลองเข้าไลน์ครับเข้าไลน์มีไลน์เปล่า ไม่มีนะครับ เข้าไลน์ครับ
ไม่ได้
เรามีเพื่อนอยู่คนเดียวครับลองทักเขาดิเขาทำอะไรอยู่ลองทักเขาหน่อย
ก็ไม่รู้ว่าเน็ตไม่มีจะทักได้ป่ะฮะ
แชท ลองทักไปฮัลโหลลองฮัลโหลไปครับฮัลโหลภาษาไทยฮัลโหลไปครับ
ลองเปลี่ยนภาษาอีกครับ เนี่ยเหงาจังครับเหงาจัง ทำไมต้อง
เหงาจังเหงาจัง
ถ่ายหน้า
ผมไม่รู้ไงว่าผมสอนคุณครับเหงาจัง
อ๋อ
send ครับจด send ใหม่ send
เซนซิทีฟหรือเปล่าฮะ
โอเคครับ โอเคแล้วก็ได้แล้วครับนี่คือเราสามารถตอบกลับไลน์กับเพื่อนได้ออกครับ
ครับผมออกครับ
ต่อไปครับ ออกมาได้ครับออกนี่ครับนี่ โอเคครับ ครับ
ต่อไปครับโปรแกรมต่อไปที่เราจะเล่นกันเก็บ
ต่อไปครับโปรแกรม YouTube ครับไปที่ YouTube ครับไปอีกแท็บหนึ่ง อาจใช้เวลานี่ครับ YouTube ก็ต้องก็สามารถครับเราก็สามารถเนี่ย ค้นหานะครับตรงที่เป็นรูปเนี่ยครับไม่ขยายครับ
รูปแว่นขยายฮะ
เราสามารถค้นหาจะฟังไม่ว่าจะฟังเพลงหรือดูหนังหรือดูอะไรเราสามารถ search ได้ทุกอย่างครับ
นี่ครับ
แต่ที่เนี่ยครับเราสามารถ search ได้แต่ที่เราไม่สามารถ search ได้ตอนนี้คือเน็ตมันต่อไม่ได้นะครับ
ดูฟุตบอลสดนะครับเวลาที่จริงเวลาจะเข้าอะไรปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวก็จะมี
แต่จริงๆครับ ครับใช่ครับ
ลูกเล่นนะฮะตรงนี้ออกมาให้เราเลือกชมกันนะฮะผม
ใช่ ครับใช่ครับคุณ
ก็ไม่มีอะไรมากครับเกมนี้ก็ใช้ง่ายครับผม
ก็มีความใจมาก ครับ
ก็ search ข้างบนแล้วก็
นี่คุณก็สามารถเอาที่ผมสอนเนี่ยไปใช้ได้ออกไปครับต่อไปครับไม่เป็นไรครับเราเข้าไม่ได้
นะครับ
Thailand TV ครับต่อไปครับ Thailand TV ครับเป็นโปรแกรมสุดท้ายที่เราจะสอน
นี่ครับ Thailand TV เข้าไปเลยครับ
แล้วก็มีหลายช่องให้เลือกครับมีเป็นร้อยช่องครับไม่ว่าจะเป็นช่อง3ช่อง7ช่องอะไรเรามีให้เลือกหมด นี่ครับสามารถดูทีวีได้ถ้าต่อเน็ตได้เน็ตแรงเราก็สามารถดูทีวีแบบไม่กระตุกไม่สะดุดเลยครับ
มันกระตุกนะ
นี่ถ้าตอนเน็ตไม่ได้เราเลยดูไม่ได้ครับตอนนี้ กดไปครับ นี่ครับมันขึ้นหน้าจอขาวไว้แต่ถ้าเกิดเน็ตมันต่อนะครับ
ก็จะให้เราล็อกอินใหม่
เราก็ดูได้ใน login ลอง login ครับ login เน็ต เมื่อกี้มันไม่ให้ login เรา login ไม่ได้ นะครับร้อนมากครับตอนนี้ นะครับ
นะครับผม แล้วเปอร์เซ็นต์มาอะไรคะเนี่ย
โอ้ นะครับเรา
เดี๋ยว
นะครับ
โบย
ค่อยๆพิมพ์ครับค่อยๆพิมพ์
อะไรเนี่ย
ค่อยๆพิมพ์ค่อยๆพิมพ์ครับ แต่พิมพ์ค่อยๆพิมพ์พิมพ์ช้าๆถ้าเรากดเบิ้ลๆเพิ่มมันจะกลายเป็นตัวใหญ่ทันทีครับ
อ๋อ
มันจะเป็นอีกตัวหนึ่งเหมือนเรา Caps Lock ไว้ครับ
อ๋อ
password ครับ password ใส่ password
ไปให้มาทำไมเนี่ย
ครับลอง login นะครับวิทยาเขตครับกำแพงแสนนะครับ ใช้เวลานานนะครับไม่เป็นไรครับ การสอน เวลาไม่สำคัญครับอยู่ที่ว่าตัวที่เราสอนคนที่เราสอนนั้นจะเข้าใจหรือเปล่าเราเน้นความเข้าใจครับไม่เน้นความไวครับ
งั้นก็สอน2 วันได้เลยดีฮะ
โอ้โห นี่ครับเราก็สามารถต่อเชื่อมต่อเน็ตของมหาลัยได้ครับโอ้โหดีใจมากครับเพิ่งมาต่อได้ตอนที่ผมสอนเสร็จแล้วนี่ เจ็บปวดมากครับลองเข้าทีวีครับลองเข้าทีวีไทยครับครับ
ออกจากหน้านี้กัน
ครับ
เดทนะ
ครับ ครับ นี่ครับนี่ครับ ต่อไปครับเราสอนนี่ครับ นี่ครับ inbox ครับนี่คือ Gmail นะครับที่เราจะเข้าGmail ก็เป็นนี่สามารถกล่องข้อความเข้าครับนี่คือ380ข้อความเลยโอ้แจ้งเตือนเมื่อกี้ครับที่เราตอนเน็ตไม่ได้หรือว่าเราเข้า YouTube ไม่ได้เนี่ยก็แจ้งเตือนมาที่ inbox นะครับ
ครับผม
Gmail ก็สามารถ ส่งข้อความส่งได้ครับส่งอีเมล รับอีเมลได้ครับเหมือนปกติเหมือนอีเมล Hotmail ทั่วไปเลยครับออกครับออก นะอันนี้คือ Gmail ครับ แต่ตอนนี้เราเข้าที
ดูทีวีด้วยนะ
วีให้ดูนะครับว่าเน็ตเราต่อได้ไหมเมื่อกี้ ลองเข้าช่อง3ครับช่อง3กดคลิกครับทัดไปหน่อยครับ11 นาทีนะครับ ช้ามากนะครับ
เขาบอกว่าเน็ต
ที่ช้านะครับเพราะว่าเน็ตมันเข้าไม่ได้ผมว่าอยากให้ รู้ว่าผมพยายามนะครับพยายามที่จะ ให้เข้าเน็ตให้ได้ครับให้ดูให้ได้ว่า STUPIT BOX อันนี้มันสามารถทำอะไรได้บ้างครับไม่เป็นไรครับ นี่ครับมาแล้วครับ ช้านิดนึงครับ
ไม่นิดนะผมว่า
ช้ามากเลยครับ นี่ครับ ไอช่องเนี้ยคือจะเป็นช่องที่เราช่องทีวีที่เราดูนะคือดูในแค่นี้แล้วก็สามารถเลื่อนขยายได้ด้วยการปรับขนาดได้นะครับ ใช่ครับ ก็ไม่เป็นไรครับดูไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับเราแค่นี้ครับออกเลยครับ
ต้องบอกว่าเต่ากับเสาเลยทีเดียวนะฮะ
ครับ ต้องขอบคุณมากครับที่ให้ความร่วมมือครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณมากครับ
วันนี้ใช้เวลาเท่าไหร่ครับตอนนี้ ใช้เวลาไปเยอะนะครับ12 นาที 30 กว่าวินะครับโอ้โหต้องครับ โอ้ยใช้เวลามันอ่อนครับ ต้องขอบคุณมากนะครับผม
นะฮะ ครับผม